ข้อเท็จจริงที่แสนเศร้าก็คือ มนุษย์ยากจนเพราะเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรวย ประโยคเด็ดประโยคนี้เป็นของไบรอันเทซี่ที่น่าจะแทงใจดำใครหลายๆคน หลายคนคงไม่รู้จักไบรอันเทซี่แต่ถ้าkrukeeohบอกว่า Eat that frog create your own future change your thinking change your life คุณก็คงบางอ้อแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือพวกนี้นี่เอง krukeeohอ่านประวัติของไบรอันเทซี่นะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะค่อนข้างมีต้นทุนทางสังคมที่ต่ำกว่าศูนย์เลยแหละ เรียนก็เรียนไม่จบมัธยมนะคะ แล้วก็ทำงานหลากหลายอาชีพมาก ผ่านมาประมาณ 22 อาชีพ ตั้งแต่ล้างจานล้างรถ ถูพื้น เป็นแรงงานในฟาร์ม เด็กปั๊ม รับจ้างขุดบ่อ อะไรพวกนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นความโชคดีในความโชคร้ายก็ได้ เพราะว่าเมื่อเขาเสเพลกับชีวิตตั้งแต่อย่างที่เป็นวัยแรกเริ่ม ทำให้เขาได้ซึมซับเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาจนอิ่มตัว และก็ยังอยู่ในวัยหนุ่มมากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ไม่สายเกินไป ตัวเทรซี่นะคะ กลับเนื้อกลับตัวได้ในวัย 30 มีโอกาสทำงานเป็นลูกเรือเดินสมุทรเดินทางไปประเทศต่างๆ รวม 80 ประเทศใน 5 ทวีป และเขาก็กลับมาเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีและโท แล้วก็สามารถฝึกภาษาพูดได้หลายภาษานะคะ ก่อนที่จะทิ้งงานทุกอย่างเพื่อหันมาทำธุรกิจเป็นผู้ให้คำปรึกษา จนเขียนหนังสือขายดีตลอดกาลหลายเล่มที่เรารู้จักกันมา คราวนี้นะkrukeeohอยากมาขยี้คำนี้ต่อนะคะว่าข้อเท็จจริงจริงที่แสนเศร้าก็คือมนุษย์ยากจน เพราะเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรวย ไบรอันเทซี่เขาก็ยิ่งชี้ลงไปว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้เท่าที่ตัวเองอนุญาตเท่านั้น จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่คนเราจะทำอะไรสักอย่างนะ เมื่อยามที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้น ที่จริงแล้วนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณนะไม่รู้สึกว่าอยากจะทำมัน แต่คุณกลับสามารถบังคับใจตัวเอง ให้ลงมือทำสิ่งที่ดีนั้นได้ นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่จะช่วยทำให้คุณสามารถนำพาชีวิตและหน้าที่การงานของคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ หรือว่าประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นนะไม่ว่าอะไรที่เราต้องเริ่มต้นลงมือทำครั้งแรกนะคะ หรือว่าจะต้องละเว้นอะไรเป็นครั้งแรก คือไม่ว่าจะต้องเริ่มหรือว่าละเว้นนั่นเอง ที่เป็นครั้งแรกๆ เราจะต้องตัดสินใจวันนี้และเริ่มทำตามแผนการนั้นในทันที สิ่งที่เราเริ่มทำหรือว่าละเว้นเนี่ย เพียงหนึ่งเดียวในวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดของคุณที่เหลืออยู่ก็ได้ และก็ทำให้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ในที่สุด เคยมีคนถามไบรอัน เทรซี่นะคะว่าในบรรดาหนังสือทฤษฎีสู่ความสำเร็จมากมายมหาศาลที่เขาพูดถึงหรือว่าเขียนถึงมาเนี่ย หลักของความสำเร็จข้อไหนที่สำคัญที่สุด เขาตอบให้นะคะ โดยเน้นย้ำนักหนาว่าเป็นข้อที่มีอิทธิพลจนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปได้ทั้งชีวิต และสิ่งนี้นี่เองที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจุดตั้งต้นกับเป้าหมายแห่งความสำเร็จ เขายังให้หลักฐานเพิ่มเติมอีกนะคะว่า เพราะว่าเขาได้ใช้เวลาในการศึกษาและเก็บข้อมูลของพวกอภิมหาเศรษฐีในสหรัฐอเมริกา ที่แต่เดิมนะในปี 1900 มีเพียงไม่กี่พันกว่ารายเท่านั้น แต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันกับทวีคูณเพิ่มมากกว่า 5 ล้านราย ทั้งๆที่มหาเศรษฐีหน้าใหม่เหล่านี้ ส่วนใหญ่นะไม่ได้มีมรดกความร่ำรวยมาจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่อย่างใด แต่พอเมื่อสืบค้นลงไปในภูมิหลังของมหาเศรษฐีเหล่านี้ เขาก็พบว่าคนพวกนี้มีที่มาหลากหลาย บางคนมีการศึกษาดีนะ แต่ว่าขณะที่บางคนก็เรียนมหาวิทยาลัยไม่จบ บางคนก็เป็นลูกของคนที่อพยพเสื่อผืนหมอนใบ บางคนก็เพิ่งหัดเริ่มพูดภาษาอังกฤษในดินแดนใหม่ แต่ทั้งหมดนี้นะ ไบรอัน เทรซี่ ได้มองเห็นแล้วก็ได้ เข้าไปคลุกอยู่กับเขา ได้มองเห็นเหมือนกันในบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ทำในสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ควรทำไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ทำในสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ควรทำไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม